รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมีเหตุการณ์สำคัญมากๆนะสำคัญมากๆเลยนะมีสามเหตุการณ์นะสามเหตุการณ์นะครับฉะนั้น
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเตรียมตัวใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ลองทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำดู
อือฮึ
นะเพราะว่ารอบที่แล้วผมได้อธิบายถึงดาวพระพฤหัสย้าย
ครับ
นะครับแล้วมีไปเจอกับดาวพระเกตมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างบนท้องฟ้านะก็มีหลายท่านที่เห็นตามนั้นและมีหลายท่านที่ได้ทำพิธีทันด้วยแต่บางท่านเพิ่งมาดูทำไม่ทัน
ค่ะ อันนั้นก็
อืม
อะไรอย่างนี้น่าเสียดาย
การนั้นก็เป็นเอ่อทรงกรดใช่ไหมอาจารย์
อืม อ่ามันมีโอ้โหหลายหลายอย่างนะ
เอาเยอะบางคนก็คือเห็นแบบ
ครั้งนี้ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอ่าวันแรกนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมีความสำคัญยังไงอันนี้มีความสำคัญต่อผมและศิษย์ในสายอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเลย ผู้ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกุดรวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาเนี่ยสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง
คืออะไรครับอาจารย์
ในคืนนี้นะอยากให้ลูกศิษย์ทุกคน
สิบห้า
เราลึกถึงหลวงปู่เทพโลกุดร
ค่ะ
นะแล้วนั่งสมาธิสวดมนต์อธิษฐานจิตทำจิตให้ผ่องใสแล้วอุทิศบุญให้หลวงปู่เทพโลกุดร
ครับ
นะแล้วพอท่านเชื่อมไปเสร็จแล้ว ท่านก็ขอพรหลวงปู่เทพเลย
อืม
นะเพราะว่าพวกเราเนี่ยผมจะอยู่ที่ถ้ำวัวแดง นะแต่ใครที่ไม่ได้ไปใครที่ไม่ได้เดินทางด้วย มาชมคลิปนี้ท่านก็อธิษฐานจิต อุทิศบุญถึงหลวงปู่เลยเพราะวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันบวงสรวงบูชาหลวงปู่เทพโลกุดรนะครับยี่สิบเก้าคือสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งของทุกปีนะจะเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วเหตุการณ์ที่สองคือวันที่สามสิบนะมันจะเรียงกันอย่างนี้สามสิบเนี่ยเขาเรียกว่ามี จันเพ็ญ
อืม
เป็นวันที่ พระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ อยู่ตรงข้ามราศีและเป็นวันสำหรับการขอพร นะพวกเราเนี่ยอยู่อยู่นู่นหมดเลยยี่สิบเก้า
ที่ถ้า
สามสิบ
อันเนี้ยจันเพญนี่จะเริ่มประมาณกี่ทุ่มคะ
นะ คือจันเพ็ญเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมให้เราเริ่มได้เลยตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินไป
อืม
ก็คือเริ่มได้เลย
นะ อ่า พอพระอาทิตย์ตกดินไปปั๊บหกโมงห้าสิบสองนาทีเป็นต้นไป สามารถจะทำพิธีขอพรอะไรท่านจะทำของท่านได้เลยแต่พวกเราก็อยู่ที่ถ้ำกันแล้วนะ
ค่ะ เอ๊ะวันที่สามสิบเราน่าจะออกตรงนู้นสามโมง
เออออกแล้ว
อยู่ในรถพอดี
เออก็กลางคืนก็กลับมาทำ
อยู่ในรถ
เดี๋ยวท่านใดนะคะที่เดินทางนะอาจจะมีแวบแวบได้ไหม
อีกที เออ เอาไปแวบก็ได้อ่า
แวะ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 ทำพิธีกันหน่อย
แต่เราคงมาก่อนอ่าคราวนี้นี่เหตุการณ์ที่สองไปแล้วนะ
ครับ
เหตุการณ์ที่สามเอาจำให้ดีคราวนี้ต้องจดแล้วนะ ดาวพระเสาร์ย้ายราศีนะในรอบสามสิบปี
ค่ะ
นะแล้วดาวพระเสาร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์นะครับการขยับตัวการขยับราศีเนี่ยนะครับเรียกว่าจะมีกระแสพลังงานบางอย่างนะบางอย่างเพราะว่าเวลาที่ที่ตัวดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นดาวขนาดใหญ่นะมีมวลมากเวลาขยับย้ายราศีเนี่ยยาสีราศีแต่ละราศีเนี่ยเขาก็มีเจ้าเรือน
ค่ะ
พอเข้าใจคำว่าเจ้าเรือนไหม
ครับ
เจ้าเรือนก็คือเหมือนเป็นเจ้าของบ้านตำแหน่งดาวคือเคลื่อนที่ไปตามจักรราศีนะพอมีการเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีบางอย่างนะเพราะว่าแต่ละลัคนาของแต่ละคนเนี่ยเรือนภพในทางโหราศาสตร์เข้าไปความหมายก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์จะย้ายไปอยู่ มังกรนะย้ายเข้าอยู่ที่มังกรแล้วเจ้าเรือนเดิมเจ้าเรือนเดิมก็คือพระเสาร์เหมือนกัน
อืม
นะเกิดการเข้าเรือนตนเองเป็นเกษตราธิบดีจะมีกำลังมากนะแล้วดาวพระเสาร์เป็นประธานบาปเคราะห์
ค่ะ
นะเป็นประธานบาปเคราะห์เป็นแผนที่กรรมเป็นแผนที่แห่ง เจ้ากรรมนายเวรเลยล่ะ
ครับ
นะจะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นพอมีการขยับปั๊บเนี่ยสิ่งที่ผมจะให้ทำนะท่านเตรียมตัวเลยนะ ในวันนี้ นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยวันที่ห้านะคือวันเสาร์นะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ย้ายแปดโมงสี่สิบสองนาที
ค่ะ
แต่พิธีที่ท่านต้องทำนะ ไม่ใช่กลางคืนนะฟังให้ดีนะ
วันเสาร์นะคะ
พิธีคือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นะนี่คือพิธีนะท่านต้องทำตอนกลางวัน ตอนกลางวันนะครั้งนี้ตอนกลางวันนะอย่าไปทำตอนกลางคืนนะ
ครับ
นะ เป็นพิธีอะไรเป็นพิธีส่งเคราะห์นะครับส่งเคราะห์และอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเรา
ค่ะ
ของตัวเราเลยนะ เหมือนเดิมอันนี้ให้หันหน้าทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะทิศตะวันตกเฉียงใต้เวลาคือเที่ยงสามสิบเอ็ดนาทีถึงบ่ายโมงสามสิบนาที อย่าเกินช่วงเวลานี้ นะครับ แล้วให้ทำในห้องพระก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปยืนตากแดด โอเคบางคนบอกเฮ้ยทำกลางแจ้งมาบ่อย
อืม
ไปลุยกลางแจ้งเลยโอ้โหกำลังร้อนเลยนะไม่ต้อง เพราะอันนี้ใช้กำลังจิตล้วนๆบอกไว้ก่อนนะกำลังจิตล้วนเลยอะนะแล้วทำพิธีอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ให้ทำอะไรบ้าง เอาเงินครั้งนี้ต้องมีเงิน นะหนึ่งศูนย์แปดบวกเงินจำนวนเท่าอายุ อย่าต่ำกว่าอายุนะหรือท่านจะ ใช้เป็นจำนวนเท่าของอายุก็ได้ นะเพราะอันนี้มันเป็นอายุท่านเป็นตัวท่าน
ค่ะ
จำนวนเท่าของอายุสมมติสมมติให้พูดให้ถูกให้งงๆให้ไม่งงนะสมมติอายุยี่สิบ
ครับ
สมมติอายุยี่สิบ
บวกหนึ่งศูนย์แปด
ใส่แปดสิบก่อนก็ได้ แปดสิบนี่ก็เป็นจำนวนเท่าเป็นสี่สิบเป็นหกสิบเป็นแปดสิบบาทบาทนะ หรือร้อยนี่คือเป็นจำนวนเท่าและก็บวกอีกหนึ่งศูนย์แปด เห็นไหม คือจะใส่เงินเท่าไหร่ก็ได้อะหรือจะใส่แค่อายุก็ได้โอเค เพราะอะไรรู้ไหมคือเงินนี้ หลังจากเสร็จพิธีเงินนี้นะครับ
ครับ
จะต้องนำไปบริจาคทาน
อืม
ฉะนั้นผมถึงบอกจะใส่เท่าไหร่ก็เรื่องของท่านท่านจะใส่พันหนึ่งก็ได้ แต่จะใส่สองพันก็ได้แต่ ผมจะให้ใส่เป็นจำนวนเท่าของอายุอ่ะ
อ่าเข้าใจแล้วอาจารย์หมายถึงว่าสมมติอายุยี่สิบ
เนอะ
คูณสองคูณสี่คูณหก
เท่าก็หมายว่าคูณสองคูณ
อ่าคูณสอง
คูณแปด
สี่คูณหกแล้วแต่
คูณสี่คูณหกคูณแปด แต่ถ้าอายุห้าสิบสาม
อืม
ถ้าก็คูณสองคูณสี่คูณหกคูณแปดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่บางคนจะจำนวนว่ายี่สิบเอาใส่ยี่สิบบาท
เอออย่าให้เศษแหว่งเอาเท่าอายุ
อืม
โอเคไหมเอาเท่าอายุ
คูณยี่สิบอย่างนี้ก็ได้
แล้วบวกหนึ่งศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดคือกำลังของพระดาวพระเคราะห์ นะแล้วพอหลังจากที่เสร็จพิธีอันนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่งที่ต้องใช้นะครับคือเรื่องของ
ครับ
เงินปัจจัยนะ สองก็คือเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
อืม
ข้าวสารแห้งก็จะเป็นข้าวสารเป็นพริกแห้ง
อ่าได้หมดเลย
เป็นมาม่าอย่างเงี้ย
มาม่า
ได้หมดเลย
น้ำอะไรข้าวสารอาหารแห้งที่ท่านจะต้องนำไปทำบุญได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ จะมีผลไม้ด้วยมีอาหารอะไรแล้วแต่จะคาวเอ้ยไม่ใช่จะจะเป็น
ของหวาน
ไม่แห้งก็ได้
อ๋อ
อาหารเปียกก็ได้อะไรก็ได้ท่านได้ทั้งหมดเลย
อืม
นะ เพื่อที่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
แล้วหลังจากที่สวดเสร็จพิธีแล้วจะต้องนำไปบริจาคทาน
อืม อย่างนี้ก็เหมาะเลยครับสำหรับอาหารสำเร็จรูป
ได้หมดไงได้หมดนะอันนี้คือขั้นตอนในวันนี้จะไม่เหมือนขั้นตอนที่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอแทรกนิดนึงมีคำถาม
อืม
บางคนบอกว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นับยังไง สมมุติว่ายี่สิบ
คำนวณเอา
คำนวณเอาอย่างนี้เขาเขาเขาต้องใช้
แปลความแล้วคำนวณเอา
หนึ่งร้อยแปดบาท
แปลงเป็นของไทยอือฮึ
ถ้าเขาอยู่เป็น
เออเอาแปลเอา
ยู เอสดอลลาร์อย่างเงี้ยเหรอ
แปลเอา
อ๋อไปเอาใช่ไหม
อย่าให้ขาดแล้วกันเอาเกินไว้ก่อน
เกินไปก่อน
เออแต่แต่เกินให้เป็นจำนวนเท่าใกล้จำนวนเท่าที่สุดแล้วกัน
อืมค่ะ
อ๋อ
อ่านะ แต่อย่างนี้นะเสร็จแล้วนะอันนี้คือขั้นตอนนะครับ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่ง ท่านที่เคยแท้งลูก ท่านที่เคยไปทำแท้งท่านที่เคยอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับเด็กตาย
ค่ะ
นะฟังให้ดีนะอันนี้ต้องทำในวันนี้ ด้วย
ก็คือวันที่ห้านะคะ
นะ วันที่ห้าสวดพร้อมกันเนี่ยเพราะอันนี้มันคืออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร
วันที่ห้าตุลาคม ค่ะ
นะท่านท่านต้องสวดพร้อมกันแล้วเดี๋ยวชุดคาถาสวดเดี๋ยวไปดูในเพจชุดคาถาสวดนี้คราวนี้จะมีตัวชนะมารที่ท่านต้องสวดหนึ่งร้อยแปด ชนะมารผูกขึ้นจากบารมีสามสิบทัศนะครับบารมีสามสิบทัศพาหุง คือคือท่านต้องขยายตรงนี้ธรรมดาสวดห้าสิบหกเอาตรงนี้ร้อยแปด โอเคไหมอ่าทำฟังให้ดีนะ สวดให้จิตมันมีกำลังนะที่ผมให้สวดให้จิตมันมีกำลังพอจิตมันมีกำลังเสร็จปั๊บ ท่านถึงอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรได้ เห็นไหมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแต่ละภพชาติของท่านเลยนะเรียงไปเลยส่วนคนที่ ที่มีเกี่ยวข้องกับเด็กตายแท้งแท้งลูกหรือว่าหรือว่าไปทำแท้งหรือไปรับรู้ข้อมูลการทำแท้งของเพื่อนหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ในวันนี้ท่านจะต้องเตรียมเพิ่ม นะเมื่อกี้เมื่อกี้ชุดปกตินะจบแล้วนะชุดปกติจบไปแล้วนะแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ท่านต้องเตรียมเพิ่มนะเตรียมเพิ่มนะ หนึ่งเสื้อผ้าเด็ก สองของเล่นเด็ก
อืม
สามตุ๊กตา
ครับ
ตุ๊กตาที่เป็นหุ่นนะ เสร็จแล้วให้เตรียมกระทง นะ จะเป็นกระทงกระดาษจะกระทงใบตองจะกระทงอะไรทั้งนั้นเตรียมเข้าไป นะแล้วใส่ของเข้าไปในกระทงนะ พริกแห้งเกลือหอมแดง ด้ายฝ้ายด้ายฝ้ายเนี่ยก็เหมือนสายสิญจน์น่ะ
อ่าได้ขาว
หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับ โดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ
หรือว่าเป็นด้ายสีฝ้ายก็ได้นะคะ
เออ ในฝ้ายนะ ข้าวเหนียวปลาร้า ธูปเทียนดอกไม้หนึ่งคู่
จดทันไหมคะจดทันไหมอืม
เนี่ยเก้าอย่าง นะ ครบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอย่าง
เก้าอือฮึ
เก้าอย่างนะ อ่าอันนี้ก็จะคล้ายๆพิธีที่เขาทำตุ๊กตาเสียกบาลกันแต่นี้เราไม่ต้องมีตุ๊กตาเสียกบาลนะ อันนี้เราอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวให้ทำพิธีอย่างนี้อันนี้เตรียมเพิ่มสวดพร้อมกัน
ค่ะ
เฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับทำแท้งเด็กตายอะไรนะเสร็จแล้วนำกระทงนี้ตอนที่สวดก็ตั้งสวดพร้อมกันหมดนะ พอพิธีเช้านะไอ้ไม่ใช่พิธีเช้าพิธีเที่ยงคือเสร็จบ่ายโมงครึ่งแล้ว
อ่า
ค่ะ
กระทงนี้ต้องไปวางที่ทางสามแพร่ง
อืม
การวาง วางแล้ว จุดธูปหนึ่งดอก อธิษฐานจิตถึงเด็กที่ตาย
อืม
ตั้งชื่อเขาด้วยและเรียกเขามาบอกให้เนี่ยทำให้แล้วอุทิศบุญให้แล้วขอให้เขาไปเกิดได้แล้ว ปักธูปแล้วหันหลังกลับโดยไม่หันไปอีกแล้วก็ออกไปเลยนะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาอย่าให้พระอาทิตย์ตกดิน ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
เดี๋ยวขอถามแทนขอถามทุกคนนะคะ
อันนี้สำหรับคนที่แท้ง
สำหรับคนที่เกี่ยวข้อง
ขอถามแทนว่า
กับอืม
สิ่งที่ต้องเตรียมไปอ่ะ อันนี้ต้องตามนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ตามนี้เลย
พริกแห้งเกลือปลาร้าต้องตามนี้นะคะไม่มีข้อแม้นะคะว่า
ตามนี้
อย่างอื่นไม่ได้
แต่อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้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 เอาตามนี้
ตามนี้นะคะ
ตามนี้ตามนี้นะ เสร็จแล้ว แล้วอยู่ในช่วง สิบห้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะ
ค่ะ
หรือถ้าพระอาทิตย์มันตกดินก่อน ท่านก็อย่าให้มันตกดินแล้วกัน นะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ ต้องไปไถ่ชีวิตไปร่วมในพิธีเนี่ยเรามีไถ่ชีวิตโคโคกระบือวันที่ยี่สิบธันวา
ใช่
ท่านก็มาร่วมบุญในพิธีไถ่ชีวิตนะแล้วไปถวายพระพุทธรูปหนึ่งองค์ ห้านิ้วก็ได้เก้านิ้วก็ได้ที่วัด
ค่ะ
เป็นอันจบพิธีอันนี้ part part ล่างนี่คือส่วนที่มีเกี่ยวข้องกับทำแท้งนะ
ค่ะ
แต่ part บนเนี่ยจะจบแค่สวดตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง
อืม
และก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งสวดในชุดที่ให้สวดขยายตรงชนะมาร
ครับ
นะเสร็จปุ๊บอุทิศบุญ
อืม
อุทิศบุญเสร็จนำของข้าวสารอาหารแห้งอาหารเปียกเนี่ย ไปบริจาคทาน นะแล้วก็อุทิศบุญกรวดน้ำกันอีกทีก็จบพิธีส่วนใครที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ทำซ้ำ
ทำทำเพิ่มนะคะ
ช่วง บ่ายสาม ครึ่งถึงไม่เกินพระอาทิตย์ตกดิน เนี่ยโอเคไหมนี่คือดาวพระเสาร์ย้ายนะเฮ้ยลืมเทียนสีม่วงสิบเล่ม
ต้องใช้สีม่วงเท่านั้นใช่ไหมคะ
เอาไว้ทำอะไรครับ
เทียนพิธีไง
ขนาดเท่าไหร่อาจารย์
หนึ่งบาทเหมือนเดิม
หนึ่งบาทนะคะสีม่วงมีนะคะมีขายที่ตามร้านสังฆทานทั่วไปนะคะ
อ่า อ่าตอนสวดนะตอนสวดนะ ตอนสวดนะอันนี้อันนี้ผมบอกขั้นตอนแบบละเอียดแล้วใครที่เคยเกี่ยวข้องกับทำแท้งอะไรเนี้ยท่านจะโอ้โหมันจะปลดล็อกเลยนะเออปลดล็อก กำลังจิตดีๆแล้วกันนะถ้ากำลังจิตท่านดี หลุดเลยนะ
อันนี้รวมถึงกับคนที่ฆ่าสัตว์ด้วยได้ไหมอาจารย์
ก็ถ้าฆ่าสัตว์ก็ไปไม่อันนี้หมายถึงทำแท้งเออแยกฆ่าสัตว์เดี๋ยวไปร่วมไปร่วมพิธีไถ่ชีวิตอยู่แล้ว
ไม่รวมนะแยกนะใช่ใช่อ๋อแยกไป อ๋อโอเค
บางคนเลี้ยงแมวครับทำแท้งแมวอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าทำคลอดแมวแล้วแมวตายอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่ออ่าที่พี่น้อยพี่หน่อยเคยบอกครับที่ทำแท้งแมวไม่ให้แมวคลอดลูกเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ มันเหมือนกับการตัดรอนชีวิต
ถ้าถ้าเรากังวลก็ทำไปด้วยเลยจบ
ถึงจะไม่ใช่ลูกเราแต่ก็คือเราเคยแบบว่าตัดรอน
เออก็ทำไปเลย
เคยเลี้ยงเขา
ชีวิตอย่างนี้เนาะ
เอออยากทำก็ทำเลยนะจะได้สบายใจเป็นอย่างนี้
แล้ว เดี๋ยวขอถามนิดนึงเรื่องพิธี
อ่ะเรื่องพิธี
บางท่านอาจจะยังงงอยู่ว่า
เพราะอันนี้ยิ่งต้องทำใหญ่เลยนะเพราะว่า
ค่ะวันเสาร์
ดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวของคุณวันเสาร์นะแล้วเข้าเรือนตนเอง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปแก้กรรมทั้งหลายไปอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้หมดเลยโดยเฉพาะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทำแท้ง
ครับ
เด็กตายในท้องหรืออะไรทุกชนิด
อ่ะหน่อยมีคำถามแทนสำหรับแฟนรายการทุกท่านนะคะที่เอ่อถามมาว่าใช่บางคนไม่ได้ทำเองแต่พาเพื่อนไปทำหรือว่า
เออ อ่าคำถาม อ่าโอเค ไอเรื่องทำแท้งเออ
ขับรถไป
ให้เงินไป
โอ้โห
หรือว่าบอกสถานที่
โดนหมด
อันนี้นะคะทุกคนก็
ถือว่ามีส่วนรู้เห็น
มีส่วนรู้เห็นก็ต้องทำนะคะ
รุนแรงด้วยนะ
ค่ะ
ติดไปหมดเลยนะฉะนั้นใครที่มีส่วนรู้เห็นต้องไปแก้ด้วยกันหมดเลย
ค่ะ
ครับแล้วอย่างเอ่อผู้หญิงไม่อยากทำครับแต่ฝ่ายชายครับ
ต้องทำ บังคับไปทำ
ใช่ครับ
ผู้หญิงก็ต้องไปแก้เลยวิญญาณติดเลยนะวิญญาณติดกรรมเลยนะ
ก็ต้อง ไปแก้ ผู้ชายก็ต้องไปทำ
แล้วไปบอกผู้ชายคนนั้นด้วย
อันนี้เสียเข้าในอัดพอดีเลยเนาะ
อืม
ได้เลยไม่เป็นไรเข้าไปเลยคำถามเนี่ยเนี่ยมันต้องทำหมดเลย
ค่ะ อืม
โอเค
แล้วบางคนบอกว่าแค่หนูอะชี้ว่าไปทำสิ
โดนเลยติดกรรม
โดนเหมือนกัน
ร้านอยู่นู้น
เออ
เออ
รู้คือคือขั้นตอนของกรรมนะ
ครับ
อย่างเช่นสมมติขั้นตอนของการฆ่าสัตว์
ค่ะ
รู้ว่าเขามีชีวิต นะหนึ่งนะรู้ว่าเขามีชีวิตแล้ว สอง รู้ว่าจะฆ่ายังไง สาม เตรียมการฆ่า สี่ฆ่าสำเร็จ
อืม
นี่แหละครบขั้นตอนเลยเพราะถึงแม้เราได้ยินแล้วก็รู้แล้วรู้ว่ามีชีวิตแล้วว่าเฮ้ยอ่ะรู้แล้วรู้ว่ามีชีวิตแล้วรู้แล้วว่าจะไปทำที่ไหนเนี่ยแล้วรู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็ฆ่าสำเร็จเรียบร้อยติดหมด
เขาเรียกว่า วงจร อ่ะแล้วอาจารย์
กำหนักเลยนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องเหตุที่ต้องถาม
อืม
อย่างสถานที่สมมุติว่าเข้าไปที่หนึ่งอ่ะ
อืม
เป็นที่ผิดกฎหมายหรือไปแอบทำ
อืมอืม
คนที่ทำให้
โอ้ยนั่นแหละตกนรก
ต้องไปทำใช่ไหม
ตกนรกหมกไหม
ต้องไปทำนะคะคนที่คนที่ทำให้เป็นเป็นแพทย์หรือเป็นพยานหรือ
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ่า
เป็นอะไรที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำให้
เออ
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง
เออ
ค่ะ
ก็เนี่ยไงรู้ว่าเขามีชีวิตไหมอ่าสมมติเราเป็นหมอใช่ไหม
ต้องไปทำ
อืม
แล้วอ่ามีคนจะมาทำอ่ารู้แล้วรู้ว่ามีชีวิต
รู้แล้ว ครับ
รู้คือมันทุกอย่างขั้นตอนมันติดหมด
ฉะนั้นครอบคลุมหมดเลยนะคะครอบคลุมหมดเลยใครมีส่วนร่วมหรือว่าวัฏจักรตรงนั้นต้องไปทำนะคะ
อืม ต้องไปทำ ต้องไปทำ
ไม่ไม่
แล้ว การจะทำสำเร็จกำลังจิตต้องได้ด้วยนะ กำลังจิตท่านต้องอุทิศบุญได้ด้วยนะฉะนั้นฝึกกันไว้
อ่าอย่างนี้ถ้าคนที่ไปแล้วแบบกำลังจิตไม่พอล่ะ
ก็แต่ถ้าทำพิธีกรรมไปได้สวดตามมันก็มันก็ขึ้นได้อะเออสวดคาถาที่ให้เป็นชุดเป็นชุดวิธีการและเวลาของฤกษ์ด้วยมันมีเวลาที่ฟ้าเปิดด้วยมันมีจังหวะเวลาของดาวด้วยอย่างเงี้ยมันจะช่วยช่วยเราได้โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มนะคะสำหรับท่านบางคนแบบว่า หนูไม่ได้ เต็มใจจะทำแต่ว่าพอดีลูกออกมาถ้าออกมาต้องพิการจำเป็นต้องทำอันนั้นก็คือรวมด้วยนะคะ
อืม คือสมมุตินะ ท้องอยู่ใช่ไหมสามเดือนแล้วแท้งลูกต้องทำด้วยนะ
เออ เออต้องทำเหมือนกันนะคะ
ทำหมดวิญญาณติดหมด
อ่าค่ะแล้วก็หรือว่าลูกออกมาพิกงพิการหรือคือเขาก็เลยต้องเอาออก
อืม เอ้ยไปทำ เออไปทำให้หมด
คุณแม่อาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งก็เราออกอันนั้นก็ไปทำด้วยให้ลูกเรา
อันนี้คือ วิญญาณติดหมดอะวิญญาณติดหมดเลยเพราะว่าเขามีชีวิตแล้ว
ก็ให้ลูกเราเนาะคิดว่าเออแบบไปให้เขาไปเกิดใหม่
อืม อืม อ่า
อืมนะคะ
โอเค นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับและในปีนี้เรามีอีกหนึ่งช่องหนึ่งครับก็คือช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพเป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะการสอนปฏิบัติการนั่งสมาธิเดินจงกรมต่างๆครับผม
ค่ะ
คลิปต่างๆของปี สองห้าหกสี่ ผมลงให้แล้วนะใครที่เข้ามาในช่องปุ๊บเนี่ยนะครับไปกดที่ playlist เลือกหัวข้อรู้ดวงล่วงหน้า สองห้าหกสี่ มีทุกเรื่องเลย
ค่ะ
นะจะมีตั้งแต่ทำธุรกิจอะไรดีแล้วรวยนะสีที่ถูกโฉลกเทรนด์ของปีหน้านะรวมไปถึงดวงอะไรต่างๆเนี่ยมีครบเลย
ครับ
ค่ะ
นะไปดูกัน
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ ไลน์ Open Chat นะคะเดี๋ยวเราจะมีลิงก์นะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะให้ท่านเข้าไปกดเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องธรรมะเรื่องปฏิบัติ
เออไปดูเนี่ยข้อมูล
แล้วก็เรื่องข่าวสารต่างๆเลย
ข้อมูลการไหว้ข้อมูลอะไรผมจะอยู่ในกลุ่มทั้งหมดเลยเนี่ยใส่ไม่ได้ทำลายนะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากก็จะทำที่ไว้ที่กลุ่มนะคะท่านใด
อ่าเพื่อให้ได้ประโยชน์
ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้านะคะรีบเข้าเลย
อ่าก็กดใต้ใต้คลิปนี้นะในลิงก์ท่านเข้าไปเดี๋ยวจะไปวิพิธีกรรมขั้นตอนไปอยู่ในนั้นหมดนะท่านไปดูกัน
ค่ะ
ครับ
นะและอย่าลืมกดไลค์เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ